อ่ะสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์นอตตี้ทุกคนครับก็เราจะไปกันต่อที่งวดหน้านะครับ สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับวันนี้ก็พอได้ค่าปลาทูครับ สามศูนย์เจ็ดพี่น้องอืมสามศูนย์เจ็ดได้กับประมาณยี่สิบใบนะครับร่วมเหมือนกับประมาณนั้นนะครับสิบก็ใบนะครับก็พอได้ค่าปลาทูนะครับสำหรับเลขที่ออกงวดนี้ก็คือ อ่าล่างสองศูนย์เราให้สามศูนย์ บนสามห้าสองเราให้สามห้าศูนย์ เฉียดอย่างละแต้มแต่เลขวิ่งเราเลขสามถือว่ามาตามเป้า นะครับเลขวิ่งก็คือสามเนี่ยมาตามเป้านะครับแล้วห้าก็มาตามเป้า แต่ตัวสุดท้ายเป็นสอง สองนี่เป็นตัวที่เราตัดออกถ้าผมเลือกสามสองมาก็จะเป็นสามอ่ามันก็จะเป็นสามสองเอ้ยมันจะเป็นสามสอง สามศูนย์ สองศูนย์อะไรสองห้ามาเนี่ยมันจะเป็นสามห้าสองแต่ว่ามันไม่เข้าเราไม่ต้องไปพูดถึงวันนี้ถ้าถามว่าในภาพโดยรวมว่าถือว่าผลงานเป็นยังไงก็ให้ทุกคนตัดสินเอา ถ้าถามว่ามันเข้าตรงๆเลยไหมไม่นะครับเดี๋ยวจะไปดราม่านะจะไปดราม่าเห็นพวกเราดีใจเอาไปลงเฮ้ยด่าผมอีก ผมก็ดีใจแล้วเนาะสามศูนย์เจ็ดผู้ใดไปซื้อตามผมตำแหน่งนี่คือถูกหมดแล้ว ตำแหน่งคือคือถูกหมดแล้วนะครับสามศูนย์เจ็ดแล้วผมจะปล่อยต่องวดหน้าคลิปนี้เลยไม่ต้องเข้าบ้านเข้ากลุ่มไม่ลีลานะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันเตรียมปากกากระดาษขึ้นมาจดนะครับลูกศิษย์ท่านใดนะครับอยากเปิดดวงกับปู่อาสาธุผมเชื่อว่ามีคนถูกแน่นอนถ้าไปซื้อลอตเตอรี่เพราะอะไรสามศูนย์มันซื้อไปได้ดอกมันอั้นแน่นอนเลขมันอั้นแต่ว่าสามศูนย์เจ็ดเนี่ยมันบ่อั้นนะครับมันบ่อั้นพี่น้องอ่าผมเชื่อว่ามีคนถูกนะครับและตำแหน่งถูกหมดไม่ว่าจะเป็น อ่าล่างมันออกสองศูนย์แต่เลขเราคือสามศูนย์เห็นไหมศูนย์อยู่หลัง สาม สามมันไปขึ้นบนมันแยกกันเห็นไหมสามห้า มันน่าจะเป็นศูนย์ห้าถ้าศูนย์ไม่ออกล่างก่อนถ้าล่างเป็นสองสองบนจะเป็นสามห้าศูนย์ทันทีเนาะเสียดายเลขมันแยกกัน ส่วนเจ็ดน่ะมันไม่ยอมมาในรางวัลที่หนึ่งกับเพื่อนมันไปเนี่ยก่อนเนี่ยผมก็ตกใจโหถ้าเป็นสามตัวบนนะ บักนอตตีได้เป็นล้านพี่น้องโอ้โหคนเบิ่งสี่พันหกขึ้นหลายเถอะเฮ้ย เฮ้ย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 กระแสดีเฮ้ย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 บอกคันได้แชร์อยู่สี่พันแปดเหรอ เฮ้ย เฮ้ยอยู่กับยูทูบเบอร์ครับเออ
ตรงๆนะครับงวดนี้ตรง
ตรงๆครับตรงๆไม่ต้องอ้อมนะอ่ะเดี๋ยวผมจะปล่อยต่องวดหน้านะครับ อ่ะมันเหลือเนาะจับบ่มานี่
มีมีมีใส่ได้อยู่
เออเอา อ่ะพี่น้องแป๊บนึง
เอากลับกล้องแป๊บนึงได้เสร็จละ
ไอ้นี่ก่อน คนที่เสียเสียแซ่ก่อนไปเลย อ่ะ อ่ะแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เคาะจอเคาะใจ ถือว่าผลงานเป็นไงอ่ะผมถามก่อนผลงานวันนี้เป็นไง
งานผมขนลุกเลยขนลุกเลยสุดยอดได้ทั่วถึง
ถือว่า ได้ได้ตั้งเป้าได้เป้าเลยค่ะ
เต็มเต็มไม่ต้องกลับอาจารย์
ค่ะ
คือตัวตรงๆไม่
ยอด
หาไม่ได้แล้วค่ะ
ต้องกลับ ถ้าไปสองตัวนี่คนจะได้ไม่ทั่วถึงเหมือนตัวนี้
เอากล้องหน้าบ่
หกพันคนเฮ้ย
โอ
เฮ้ยเฮ้ย้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลายกว่าไล่สดเมื่อคืนอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยูทูบเท่าไหร่
YouTube เก้าร้อยสี่พันแล้ว
โอ้โห เอากล้องหน้ามามากล้องหน้า
บ่อันนี้ก็อัด
ขนาดอาจารย์เพิ่ง
เออ
วิดีโอ
ขึ้นใช่ไหมครับเมื่อ
ใช่ใช่ใช่ครับ แปดพัน
ไป
โอ้ยหกพัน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 สาม
คนติดตาม
อ่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยจะได้ไม่เสียไปลงเสียเวลาเดี๋ยวผมเล่าทีเดียวสำหรับเลขงวดนี้ว่ามันเป็นมายังไงผมเอาตรงๆนะดูหน้าดูสีหน้าสิบหกมิถุนาเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะ มั่นใจในปูอ่ะผมค่อนข้างเพราะว่าอย่างงวดนี้ งวดนี้ผมเห็นแนวทางแหละว่ามันไปยังสี่ยังสี่ยังสี่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าเลขมันไปยังไหนแบ่งไหนทาผมเอาสองมาได้ไหนก็ถือสองศูนย์กับกับสามหาสองถึงแน่นอนนะแต่ว่า อ่ามันบ่ถือก็คือบ่ถือแล้วมองงันนะพี่น้องเนี่ยจะไปบอกไปว่าถือแน่นอนด่าข่อยอีกเออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนอ่ะกดแชร์นะครับกดแชร์ หกพันเจ็ดร้อย คนสวัสดีครับไม่มาหลายเดี๋ยวแคปหน้าจอกันโอ้ หกพันเจ็ดร้อยบุญบอก หกพันหกแล้วเอา ยูทูบพันสองแล้วโอ้ขอบคุณครับสามตัวแล้วอ่ะผมถามคำหนึ่งครับทุกคน ใครถูกบ้างวันนี้แสดงตัวหน่อยใครถูกบ้างแสดงตัวหน่อย ใครถูกบ้างแสดงตัวหน่อยครับใครถูกบ้างแสดงตัวหน่อย
เยอะมากครับตามคอมเมนต์น่ะถูกทุกคน
ใครถูกบ้างแสดงตัวหน่อยนะครับ ใครถูกบ้างแสดงตัวหน่อยนะครับเนาะ
ในคอมเมนต์น่ะมีแต่คนได้อย่าง
ใครถูกบ้างแสดงตัวหน่อย <laughs> มานี่ยังนี่กล้องนี่มันไม่ได้เด้นี่
คุณวันวิภานี่ก็บอกว่าสามตัวตรงๆได้ห้าใบ
เนี่ย
วิดีโอตรงไหน
โอ้
เออดีได้ยุ่งสิ
เลยครับ
ใครถูกบ้างแสดงตัวหน่อยครับ ใครถูกบ้างแสดงตัวหน่อยเอาขาเดียวมาในประมาณอันนี้ไอเหี่ยวลง YouTube
ยายไม่ถูกยายทอง
สามศูนย์เจ็ด
นั่นแหละ
ไม่ถูก
ห้าใบนะครับผม
อ่ะใครถูกบ้างแชร์ให้แล้วขอบคุณครับ
ไม่ต้อง
ขอบคุณครับ หกพันแปดร้อย คนสวัสดีครับใครถูกบ้างแสดงตัวหน่อย ใครถูกบ้างแสดงตัวหน่อยขอบคุณครับผมถูก อ่ะใครไม่ถูกโอ้โหถูกสามใบผมเชื่อว่าผมบอกให้ซื้อลอตเตอรี่ไงตำแหน่งนี้เลยผมให้เม็ดเดียวนะผมเปิดให้ดูเอาเดี๋ยวจะว่าผมโม้ ผมให้เม็ดเดียวเลย ผมให้ตัวนี้ด้วยผมไม่ได้ให้เนี่ย ลางสังหรณ์สามศูนย์เจ็ดลางสังหรณ์สามศูนย์เจ็ดเนี่ยนะครับมาตรงๆทุกคนงวดหน้าเดี๋ยวผมให้ต่อเลยแล้วก็เลขเรา
ห้าสิบบาท
ถือว่าตำแหน่งเข้าหมดนะวันนี้ น้ำจะเข้าก่อน
สามใบ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
บอกงวดหน้านะกำลังบอกครับพี่น้องอ่ะผมขอผล ขอผลงวด
พิมพ์มานะครับหกตัวนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะ
อ่าหกตัวพิมพ์หกตัวที่ออกมาให้หน่อยครับผมจะคำนวณงวดหน้าให้เสียดายสามห้าไปอยู่หน้าบอก
ห้าเก้าเก้า
คุณนุกคุณยินดีด้วยนะครับสามศูนย์
ห้า
ผมเสียดายนี้มากกว่าพี่
เจ็ดสองใบ
ห้าห้าเก้าสาม
นี่เนี่ย
ยินดี
ห้า
ห้าห้าเก้า
ด้วยนะครับ เดี๋ยวต่ออาจารย์
สามห้าสองมันเป็นสามหาศูนย์นะ เอื้อนคอย
ยินดีครับคุณนุกคุณ
บักเศรษฐีโลด ตอนนี้บ่บักมาม่าเอ้ยบ่มาบ่ได้ คอยเนื้อย่างอยู่มือนี่เออตอนเย็นเนื้อย่างเอ้ยกินเนื้อย่างมาเข้าวันนี้ตอนเย็นเออกินเนื้อย่างแล้วก็เลี้ยงเนื้อย่างงูกัน ไอ้กินเนื้อย่างเลี้ยงเนื้อย่างเลย เดี๋ยวนะห้าห้าอะไรห้าห้าเก้า เอาปากกาบ่ออก <laughs> ห้า ห้าเก้า
คุณ
สาม
คุณยพรผลธนูยินดีด้วยนะครับสองใบนะครับ
สามห้าสอง พูดเด้อผมยืม
โชคดีกันทุกคนเลยนะครับใครซื้อสามศูนย์เจ็ด
ไอแพดเนี่ย
เห็นถูกหลายคนอยู่นะครับ
อาจารย์นี่ทำให้สดๆเลยนะครับไม่ต้องไปฝัน
นะครับอ่ะ
สามศูนย์เจ็ดพ่วง
ห้าห้าเก้า
ฝันหลังเข้าฝัน
คุณไทยบัว
สามห้าสองล่าง
ออกปุ๊บปล่อยปั๊บ
ล่างสองศูนย์ถูกต้องไหม
มีคำนวณให้อยู่นะครับ
แต่ว่าถ้าถามว่าเลขงวดนี้กับงวดก่อนงวดไหนสวยงวดก่อนนี่สวยแต่ผมทำไม่ได้เองจริงๆอ่ะผมคิดว่า เอ้ยงวดเนี้ยจริงๆผมคิดว่ามันจะเข้าสามตัวเลยนะแต่ผมแค่ จับผิดแม่ไอ้ผมจับผิดก็คือคันผมเอาสามหาสองมาเนี่ย ผมได้สามตัวเลยแต่ว่ามันมาแล้วล่ะแค่มันแยกกันแต่ว่ากับสามศูนย์เจ็ดนี่คือจับตำแหน่งถึงแล้ว ผมเนี่ยมัก อ่ะสามห้า เป็นห้าเป็นหกเป็นห้าเป็นหก เป็นแปด สี่ เป็นสี่เอ้ยอันนี้เป็นอุ้ยอันนี้เป็นเป็นห้า
ภาพนิ่งด้วย
โอ้อันนี้เป็นเป็นสามโอเค
วิดีโอ
ตัวที่มางวดก่อนมีตัวนี้กับตัวนี้หาสาม
ติดภาพนิ่ง
อืม ตัวนี้ แปด โอเคหาสามแปด หาสามแปดว่าเบื้องต้นพี่น้องเดี๋ยวกำลังที่คำนวณต่อตอนนี้เห็นมาเด่นๆเลยก็คือห้าสามแปดนะกำลังลอยมา
ห้าสามแปดกำลัง
ห้าสาม
นะครับ
ลอยมา
แปด
ห้าสามแปดมันลอยมาแล้วนะครับเนาะ
สามแปดนี่โอ้ ตรงตรงห้าสาม
ห้าสามแปดกำลังลอยมาโอ้คนเมืองหลายแต่มือนี่
นั่นนั่นพี่น้อง
มือสั่น อืม โอ้ จบไล่แล้ว
ได้แล้วได้แล
ได้แล้วครับได้แล้ว
้วได้แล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 ้ว
ได้แล้วนะครับเนาะ
ต่อไปนะคะ
อ่า รอปู่ละ
การให้ปู่ดูนะครับให้ปู่ดู
ไปให้ปู่ดูเลย
ปู่ดูเลยปู่
แล้วนะครับเนาะ
ปู่ดูเลย
ปู่รับทราบครับปู่รับทราบ
ปู่ดูแล้วปู่ดูแล้ว
อ่าแป๊บนึงกินน้ำก่อน
ทราบแล้ว ทราบแล้วไหม
สิบหกมิถุนาสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับ พร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมานะครับแล้วก็กดแชร์อาจารย์จะบอกเลยนะครับไม่ลีลาแล้วเพราะเพิ่งคำนวณเสร็จนะครับสิบหกมิถุนาสองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่นนะครับโชว์อีกก่อนนะครับนี่สามศูนย์เจ็ดโชว์อีกก่อน
โอ้ย
โชว์อีกก่อนโชว์อีกก่อน
จำใจเลย
อ่าโชว์อีกก่อนโชว์คู่หลอดก่อนอืม
ไม่ไม่ถูก
อ่ะ
จำใจได้เจ็ดศูนย์เจ็ดไม่สองใบก็ถูกต้อง
อาจารย์ต้องบอกก่อนว่า ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเป็นเพียงความชอบความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมไม่ซื้อไม่เสียเงินถ้าจะซื้อแล้วมาตามผมอย่าซื้อนะครับถ้าจะมาด่าผมไม่ต้องซื้อไปคิดเอาเองนะครับเนาะให้แค่คนที่ศรัทธาเชื่อมั่นแค่นั้นเพราะเรามาไกลแล้วศรัทธาไม่เคยทรยศคนอดทนนะครับเนาะถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจน นะครับก็เป็นเพียงแนวทางเด้อบ่ซื้อบ่เสียเงินพี่น้องให้ถ้าซุ้มผมให้ถ้าผมซื้อเองซะเออผู้ใดบ่มากผมก็กดบล็อกผมเนาะผมขอโทษบางเทื่อผมอาจจะขี้โม้เว้าหลายไปลังเทื่อนะครับพี่น้อง อ่ะเว้าเลยแล้วกัน สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีหก นี่เอาแทน
ซื้ออะไร
ให้
ออกก่อน
ก็ได้ขอให้มีหก
มีหกนะครับพี่น้อง
ขอให้มีหก
นะครับอ่าหก
ซื้อหยังก็ได้ขอให้มีหก
ขอให้มีหกนะครับหกนะครับ หก
มีหกอะไรบ้าง หกห้า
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 หกสาม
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 สามห้า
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 แล้วก็หกแปดครับ
หก
หกแปด
หกแปด
แปด
ฟังอีกครั้งสิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหก หกห้า หกสาม
สามสามห้า
สามห้าแล้วก็หกแปด
หกแปด
นะครับสามตัวมี
สามตัวครับสามตัว
สามตัวมี เดี๋ยวเด้อพี่น้องประกาศที่ทาง
นี่แหละไปซื้อลอตเตอรี่
หก ห้าสาม
หก
หกห้าสาม
ห้าสาม หก
หก
ห้า
ห้าแปด
หกห้าแปด
และหกห้าแปด
อืม
หกห้าสามหกห้าแปด
เออ
หกห้าสามหกห้าแปด
อืม มันเหมือนตัวเดียวกันเลย
ตัวที่ที่ผมไม่ได้เอามาก็คือไอ้ตัวแรกที่ที่เป็นห้าสามแปดนะผมตัดออกผมตัดตัวห้าสามแปดออกถ้าถ้าใครชอบก็เอาไว้ได้มันอยู่ในชุดวิน
สามเลขแปด
ส่วน
ห้าสามแปด
อ่าอีกตัวนึงที่เอาออกก็คือ บักหกสี่เด้อผมเอาออกเด้อ
จำไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ผมเอาหกสี่ออกนะทุกคนผมเอาหกสี่กับ กับ ห้าสามแปดออกนะครับเนี่ยทุกคนอันนี้จำไว้นะก็คือผมเอาหกสี่กับห้าสามแปดออกนะครับเพราะว่าทำไมถ้าเราเอามาด้วยเดี๋ยวมันจะเป็นห้าคู่มันมันจะเยอะไปนะครับก็เผื่อใครชอบแล้วกันเผื่อใครชอบนะเผื่อใครชอบแต่ว่าก็ถามว่าหกกับห้าถ้าถามความเด่นนะจริงๆมันเด่นไม่สู้ห้าหรอกแต่ทำไมผมต้องเลือกหกผมขอเลือกตามสูตรที่ผมใช้ประจำแล้วกันก็เลยเป็นหกนะครับก็เลยเป็นหกเดินหกเดินมาห้านี่เด่นไหมห้าถือว่าเด่นนะ มีอยู่สองตัวเลยห้าห้ามีอยู่สองตัวสามนี่ก็เด่นมาก สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหก หกห้าหกสามสามห้า หกแปดสามตัวมีหก หกห้าสามหกห้าแปดเม็ดเดียวหกห้าห้าหกเม็ดเดียวหกห้าห้าหก โอเคพี่น้องเมื่อกี้ลืมเบาเออเออขอโทษขอบคุณมากครับพี่ลืมลืมลืมเม็ดเดียวหกห้าคือมันเถียงกันก็เลยเอามันใจกันเลย ตอนแรกมันเถียงกันว่าเฮ้ยกูกระเด็นเนี่ยกูกระเด็นเอามันไปน้ำกันล่ะล่ะคืองวดก่อนสามกับสองไอ้ว่าวิลี ผมสาบานเลยถ้าผมเอาสามสองอ่ะผมพาถือหวดล่างมาสามตัว คือมัน ผม ถ้าคือมันยากน้ำเจ็ด มันยากน้ำเจ็ดคันบักเจ็ดบ่โพมาเนี่ย ผมพาถือหวดสองตัวล่างแล้วก็สามตัวสมมุติ แต่ผมเอามันเป็นเรื่องจริงนะพี่น้องอันนี้ว่าให้ฟัง เจอกันใหม่ นะครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมเบาโต้งศิษย์อาจารย์นอตตี้นะครับ
ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับเจอกันไลฟ์ใหม่นะครับเนาะ
ขอบคุณมาก
สำหรับไลฟ์นี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับทุกท่านนะครับที่โชคดี
ขอบคุณมากมากนะครับ
วันนี้ก็
สวัสดีครับ
ถือว่าสำเร็จ
ขอบคุณมากนะครับ
นะครับ
ก็ขออภัย
ถือว่าสำเร็จงวดหน้าให้ไปแล้วครับ
ไปตอบ
หกห้า
ที่
หกสามห้าห้าสามแล้วก็หกแปด
ด้วยนะครับ
นะครับประมาณนั้น
เจอกันใหม่นะครับ
นะประมาณนั้น ให้ไปแล้วครับ
โอ้ยแสดงว่าพ่ได้เอาหัวมาเว้ยบอกว่าของอะไรคือคือกากาอยู่ ลิ้นว่าไปมา
ว่า
อ่ะค่ะ
เนาะ
เอาหัว